ล่าสุดบอล พุทธนะ สามีอุ้มลักขณาได้โพสต์ยอมรับว่ากับภรรยาบอลลัคนาและกับสามีอุ้มลักขณานั้นก็ได้ยอมรับว่านัญญากับภรรยาล่าสุดบอลธนานั้นกับสามีอุ้มลักขณานั้นออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวแล้วก็หลังถูกจับตาความสัมพันธ์และพบว่าอุ้มลักขณานั้นโพสต์ข้อความเศร้าๆอยู่บ่อยครั้งทำให้สงสัยว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่หรือเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2566 บอลกคณะนั้นก็สามีอุ้มลักขณานั้นก็ได้โพสต์ข้อความยอมรับว่าตนนั้นได้ทำให้ผิดเรื่องผิดและกับภรรยาและครอบครัวนั่นเองระบุว่าไว้ที่ผมจับผิดและก็ภรรยาและครอบครัวผมรู้สึกว่าตัวเองเลวทรามที่สุดๆและกับที่สิ่งหลายสิ่งมิตรภาพที่ทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าผมมีค่าแล้วยังมีความดียังอยู่ข้างบ้างไหมขอบคุณที่ทุกวันนี้ที่เป็นห่วงและตั้งแต่วันที่ผมจะทำเพื่อลูกครับ